สวัสดีค่ะ สมาชิกคนรักน้องแบ๊วนะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะ พี่ๆแฟนหมัดมวยทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอบคุณพักยก ยี่สิบสี่ ผู้สนับสนุนรายการ ก่อนเข้ารายการนะคะ ก่อนรับฟังข้อมูลดีๆ หนูขออนุญาตแนะนำพักยกดีๆนะคะ พักยก สองสี่ พักยกผู้สนับสนุนรายการนะคะ มีมวยเดี่ยว มวยสเต็ป เล่นราคาตามจริงนะคะ ออกตัวได้ตลอดเวลา เรื่องการเงินมั่นคง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ น้องแบ๊วการันตี รักน้องแบ๊วก็อย่าลืม พักยก สองสี่ จบครบเรื่องมวยขอบคุณค่ะ
โปรแกรมมวยทีเด็ดศึกเพชรยินดี คู่ที่หนึ่ง หนึ่งอำนาจ อึ่งอุบล วันนี้เจอกับพิชิตสิงห์ ก้องธรณีมวยไทย คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปอนด์ ส่วนคู่ที่สอง ลูกกอกเพชร พอหลักบุญ วันนี้เจอกับเพชรสองเล ลาวัยมวยไทย คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์ คู่ที่สาม ชัดชัย น้ำจิ้ม ดาบรันสารคาม วันนี้เจอกับชายโทน วออรุชา คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์ส่วนคู่เอกของรายการช่วงที่หนึ่ง เพชรวันชัย วอสังประภัย วันนี้เจอกับปาฏิหาริย์ พอหลักบุญ คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ปอนด์ มาดูข้อมูลคู่ที่หนึ่ง หนึ่งอำนาจ อึ่งอุบล วันนี้เจอกับพิชิตสิงห์ ก้องธรณีมวยไทย คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปอนด์ หนึ่งอำนาจชั่งได้เมื่อเช้า หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดหก นะ ส่วนพิชิตสิงห์ชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบสองจุดหนึ่ง มุมแดงวันนี้คือเจ้าหนึ่ง อำนาจ อึ่งอุบลนะ มาดูสามไฟล์ล่าสุดของนักมวย เคยชนะคะแนนเรนเจอร์ไฟเตอร์มวยไทยที่ศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือด แล้วก็มาชนะคะแนนเพชรสองเลลาวัยมวยไทยที่ศึกเพชรยินดี ล่าสุดมาแพ้น็อกยกสามให้กับลูกกอกเพชรพอหลักบุญที่ศึกมวยมันสนั่นเมือง มุมน้ำเงินวันนี้เจ้าพิชิตสิงห์ก้องธรณีมวยไทยมาดูสามไฟล์ล่าสุดของนักมวยกัน เคยชนะน็อกยกสี่เจ้าสายโลหิตไฟเตอร์มวยไทยที่ศึกเพชรยินดี แล้วก็มาชนะคะแนนสายโลหิตไฟเตอร์มวยไทยที่ศึกเพชรยินดี ล่าสุดมาชนะน็อกยกหนึ่งโชคชัยชาญสอมงคลการช่างที่ศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดนะคะ สามไฟล์ล่าสุดก็โชว์มาไว้สวยงามนะ มุมแดงเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าเสียบแหลมเตะตั้งขวางหน้าคาป้ายหน้าปลายแข็งแกร่งกว่านะ ส่วนมุมน้ำเงินเป็นมวยสูงยาวเชิงไม่มีเปิดเกมถีบนำต่อยหมัดขวางหน้าแทงแหลมเดินติดติดดีบูดุดันนะเลทเปิดมาที่เสมอมุมแดงค่ะ มุมแดงเป็นนักชกอายุ สิบเจ็ด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตรนะ เป็นมวยมาจากอำนาจเจริญ การผ่านมวย เจ็ดสิบ ครั้งดูดีกว่าน้ำเงินวันนี้นะ เป็นมวยขวามวยฝีมือ เป็นมวยของเพชรยินดีอะคาเดมี่นะ ซ้อมที่เพชรยินดีอะคาเดมี่ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ ห้าสิบห้า กิโล วันนี้พิกัดชก หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปอนด์ ชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดหก นะ ก็ลด ศูนย์จุดหก ส่วนมุมน้ำเงินวันนี้เป็นนักชกอายุ สิบหก ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร เป็นมวยมาจากชลบุรี การผ่านมวยน้อยกว่านะ เป็นมวยเดินวงในดีนะ ก็ทำการฝึกซ้อมที่สามารถพยัคฆ์อรุณยิม น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ ห้าสิบสอง กิโล วันนี้เพิ่มเวทขึ้นมาชกนะ ก็วันนี้ชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบสองจุดหนึ่ง ค่ะ ก็ลด หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งอำนาจอึ่งอุบลนะซ้อมมาได้ประมาณหนึ่งเดือนเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าเสียบแหลมเตะตั้งขวางหน้าคาป้ายหน้าปลายแข็งแกร่งกว่าเป็นมวยคนจัดนะวันนี้จะแพ้เจ้าพิชิตสิงห์ก้องธรณีมวยไทยเป็นมวยสูงยาวเชิงไม่มีเปิดเกมถีบนำต่อยหมัดขวางหน้าแทงแหลมเดินติดติดดีนะซ้อมรออยู่สองอาทิตย์ค่ะคู่นี้ พิชิตสิงห์ก้องธรณีมวยไทยจะเป็นฝ่ายชนะ เลยเปิดที่ราคาเสมอแดงฟันธง คู่ที่สองของรายการนะลูกกอกเพชรพอหลักบุญวันนี้เจอกับเพชรสองเลลาวัยมวยไทย คู่นี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ มาดูฟอร์มของลูกกอกเพชรพอหลักบุญวันนี้อยู่มุมแดงนะคะ ฟอร์มล่าสุดเคยชนะน็อกยกสองเจ้าเพชรพิชัยมีณโยธินที่ศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดมาแล้วก็มาชนะน็อกยกสามเจ้าหนึ่งอำนาจอึ่งอุบลที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองล่าสุดมาแพ้คะแนนให้กับฤทธิพันธ์พันดักรัตนบุรีที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองนะส่วนฟอร์มล่าสุดของมุมน้ำเงินเจ้าเพชรสองเลลาวัยมวยไทย มาดูกันค่ะ เคย ชนะคะแนนฉลามสิงห์ดาบรันสารคามมาที่ศึกเพชรยินดีช่วงที่สองแล้วก็มาแพ้คะแนนเพชรพิชัยมีนโยธินที่ศึกเพชรยินดีล่าสุดนะคะมาชนะน็อกยกสี่เจ้าสายโลหิตไฟเตอร์มวยไทยที่ศึกมวยมันวันศุกร์ ก็ฟอร์ม ทั้งสองก็สดใสทั้งคู่นะคะ มุมแดงเป็นมวยเข่าฝีมือครบเครื่องดุดันปลายแข็งแกร่ง เหลี่ยมหักเทดีปลายแข็งแกร่งนะ ส่วนมุมน้ำเงินเป็นมวยซ้ายเข่าในล็อกรัดฟัดตีเหนียวแน่นมีศอกเสริมบู๊ดุดันซ้อมรอมาประมาณสามอาทิตย์นะคะก็ฟอร์มที่ทำมาก็สดใสทั้งคู่มุมแดงเป็นนักชกอายุสิบแปดปี ความสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรนะเป็นมวยมาจากอุบลราชธานีการผ่านมวย ก็ไม่เท่าไหร่นะสามสิบเก้าครั้งเป็นมวยเข่า ซ้อมที่โรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ห้าสิบห้ากิโล วันนี้ชกพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะชั่งได้หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสามก็ลดประมาณ ศูนย์จุดสาม ส่วนมุมน้ำเงินวันนี้เป็นนักชกอายุสิบหกปีมวยรุ่นน้องส่วนสูงสูงกว่านะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรเป็นมวยมาจากสงขลาคนใต้ค่ะการผ่านมวยน้อยกว่ายี่สิบห้าครั้งเป็นมวยซ้ายมวยเข่าทำการฟิตซ้อมที่ราวัยมวยไทยจังหวัดพังงาน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ห้าสิบห้ากิโลเมื่อเช้าชั่งได้หนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์พอดีตามพิกัดนะคะ คู่นี้เลทเปิดไปที่มุมแดงเป็นต่อ ห้าสี่ นะมุมแดงจะใช้ความเป็นมวยเข่าฝีมือครบเครื่องดุดันปลายแข็งแกร่งเหลี่ยมหักเทดีปลายแข็งแกร่งจะเอาชนะมุมน้ำเงินนะมวยรุ่นน้องสูงกว่าเป็นมวยซ้ายเข่าในล็อกรัดตีเหนียวแน่นมีศอกเสริมบู๊ดุดันวันนี้จะแพ้ให้กับมุมแดงนะฟันธง คู่ที่สามรองคู่เอกช่วงที่หนึ่ง ทัชชัยน้ำจิ้มดาบรันสารคามวันนี้เจอกับชายโทนวออรุชาคู่นี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ มาดูฟอร์มการชกของมุมแดงนะ ก็เป็นเจ้าชัดชัยดาบรันสารคามวันนี้อยู่มุมแดงนะ เคยชนะคะแนนเข็มเพชรวอภัยอนันต์มาที่ศึกมวยมันวันศุกร์แล้วก็มาแพ้น็อกยกสามให้กับเพชรสีทองสอศักดิ์นรินทร์ที่ศึกมวยมันวันศุกร์ล่าสุดมาแพ้น็อกยกสามให้กับเพชรโทไฟเตอร์มวยไทยที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองนะคะ ส่วนมุมน้ำเงินวันนี้นะ ก็เป็นเจ้าชายโทนวออารุชามาดูสามฟอร์มล่าสุดของเจ้าชายโทนกัน เคยชนะน็อกยกสองทรงเดชเพชรนาคาที่ศึกมวยมันวันศุกร์ช่วงที่สองแล้วก็มาชนะน็อกยกสามปืนใหญ่พอหลักบุญที่ศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดล่าสุดนะคะมาชนะน็อกยกสี่เจ้าเข็มเพชรวอภัยอนันต์ที่ศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือด ฟอร์มโหดเหลือเกินนะคะ วันนี้เรทเปิดไปที่มุมน้ำเงินเป็นต่อ สิบเก้า นะ มุมแดงเป็นมวยซ้ายเข่าแหลมเปิดเกมเตะต่อยซ้ายแรงขวางหน้าเสียบแหลมปั้มตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันใจเกินร้อยนะ ส่วนชายโทนเป็นมวยซ้ายสูงยาวเข่าแหลมเตะซ้ายต่อยซ้ายปั้มตีเหนียวแน่นศอกคมนะ วันนี้เรทเปิดเป็นต่อ สิบเก้า นะ ฟอร์มสดเหลือเกินชนะน็อกมารัวรัวรัวมุมแดงเป็นนักชกมาจากกาฬสินธุ์นะ อายุ ยี่สิบสอง ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตร การผ่านมวย หกสิบ ครั้ง เป็นมวยซ้ายมวยเข่านะ ซ้อมที่ดาบรันสารคาม จังหวัดมหาสารคาม วันนี้ชกที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์นะ ชั่งได้เมื่อเช้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดห้า ก็ลด สองจุดห้า ค่อนข้างลดเยอะนะ ส่วนมุมน้ำเงินวันนี้ ชายโทนอายุ สิบแปด ปี เป็นมวยรุ่นน้อง ส่วนสูงเตี้ยกว่านิดหน่อย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตรนะ เป็นมวยมาจากอุบลราชธานี การผ่านการผ่านมวยเท่ากันค่ะ หกสิบ ครั้ง เป็นมวยซ้าย มวยฝีมือครบเครื่อง ทำการฟิตซ้อมที่วออารุชา น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดห้า กิโลนะ น้ำหนักเก่งๆเขา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์ถึง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ปอนด์ ไม่เกินนี้นะ วันนี้ชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดหก ก็ลด ศูนย์จุดหก มุมแดงเป็นมวยซ้ายเข่าแหลมเปิดเกมเตะต่อยซ้ายแรงขวางหน้าเสียบแหลมปั้มตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันใจเกินร้อยซ้อมรอมาหนึ่งเดือนนะ วันนี้จะแพ้กับชายโทนวออารุชา ฟอร์มสดเหลือเกินค่ะ ซ้อมรอมาสองอาทิตย์เป็นมวยซ้ายสูงยาวเข่าแหลมเตะซ้ายต่อยซ้ายปั้มตีเหนียวแน่นศอกคม วันนี้จะเป็นฝ่ายชนะ เรทเปิดไปที่มุมน้ำเงินเป็นต่อฟันธง คู่เอกของรายการช่วงที่หนึ่งเพชรวันชัยวอสังประภัยวันนี้เจอกับปาฏิหาริย์พอหลักบุญนะ คู่นี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ปอนด์ คู่นี้เรทเปิดไปที่มุมน้ำเงินนะเป็นต่อ สิบเก้า เพชรวันชัยวอสังประภัยเป็นมวยฝีมือครบเครื่องเตะต่อยแรงหลักเหลี่ยมดียัดไส้รุนแรงอาวุธคมได้ลุ้นตลอดนะ ส่วนมุมน้ำเงินเป็นมวยซ้าย มวยสูงยาวเข่าแหลมเปิดเกมเดินค้ำแทงแรงสู้ดีบู๊ดุดันปลายแข็งแกร่งน้องปังตอนะคะ เรทเปิดไปที่น้ำเงินเป็นต่อ สิบเก้า มาดูสามฟอร์มล่าสุดของมุมแดงเพชรวันชัยวอสังประภัยกันค่ะ ฟอร์มล่าสุดนะคะ เคยแพ้คะแนนยอดธงสจโต้งปาจีนมาที่ศึกเพชรยินดี แล้วก็มาชนะคะแนนก้องเกียรติสจจอยปาจีนที่ศึกมวยมันวันศุกร์ล่าสุดนะคะ มาแพ้น็อกยกสามให้กับยอดธงสจโต้งปาจีน ที่ศึกเพชรยินดี ส่วนมุมน้ำเงินนะ ปาฏิหาริย์พอหลักบุญมาดูสามฟอร์มล่าสุดของ มุมน้ำเงินกัน ก็เคยชนะน็อกยกสี่เจ้าเพชรอ่าวไทยพอวิเศษยิมมาที่ศึกมวยมันวันศุกร์แล้วก็มาชนะคะแนนยอดธงสจโต้งปาจีนที่ศึกเพชรยินดี ล่าสุดนะคะ มาชนะน็อกยกสี่เจ้าน่ารักสจโต้งปาจีน ที่ศึกเพชรยินดี ฟอร์มสดใสได้ไปต่อนะเพราะว่าหนูตามเล่นตลอดก็ กินเต็มมาตลอดนะคะ เจ้าปาฏิหาริย์พอหลักบุญเนี่ยหนูชอบมาก เป็นมวยใจสู้บู๊ดุดันดีนะคะ มุมแดงเป็นนักชกอายุ ยี่สิบ ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตรนะ เป็นมวยมาจากชุมพร การผ่านมวยร้อยครั้งนะคะ เป็นมวยฝีมือครบเครื่อง ทำการฟิตซ้อมที่เดชรัตน์นะ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ หกสิบห้า กิโล วันนี้ชกพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ปอนด์ ก็ชั่งได้เมื่อเช้า หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ลด ศูนย์จุดหนึ่ง ส่วน มุมน้ำเงินนะ เป็นนักชกอายุ ยี่สิบสอง ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร เป็นมวยมาจากอุบลราชธานี การผ่านมวยน้อยกว่านิดหน่อย แปดสิบ ครั้งนะ เป็นมวยซ้ายมวยเข่าค่ะ ทำการฟิตซ้อมที่ พี เค แสนชัยมวยไทยยิม น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ หกสิบสาม กิโลนะ น้ำหนักเมื่อเช้าชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดสอง ก็วันนี้ลดเยอะนิดหน่อยนะ หนึ่งจุดสอง ก็ลดเยอะกว่ามุมน้ำเงินค่ะ ลดแค่นี้ไม่มีปัญหานะ หนูออกชอบไปที่มุมน้ำเงินนะ ปาฏิหาริย์พอหลักบุญ จะใช้ความเป็นมวยซ้ายมวยสูงยาว เข่าแหลมเปิดเกมเดินค้ำแทงแรงสู้ดีบู๊ดุดันปลายแข็งแกร่งน้องปังตอนะ ฟอร์มสดใสด้วยช่วงนี้จะเอาชนะเจ้าเพชรบัญชัยวอสังประภัย ที่เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเตะต่อยแรงหลักเหลี่ยมดี ยัดไส้รุนแรงอาวุธคมได้ลุ้นตลอดแต่วันนี้จะแพ้นะ ฟันธง น้องแบ๊วทีเด็ดเพชรยินดีคู่ที่หนึ่งออกชอบไปที่พี่ชิดสิงห์ก้องธรณีมวยไทยนะ เลทเปิดไปที่เสมอแดง จะใช้ความสูงยาวเชิงไม่มีเปิดเกมถีบนำต่อยหมัดขวางหน้าแทงแหลมเดินติดติดดีฟอร์มกำลังสดนะ จะเอาชนะบทเบียดบี้ไปได้ คู่ที่สองออกชอบไปที่ลูกกอกเพชรพอหลักบุญนะ เลทเปิดไปที่มุม แดงนะเป็นต่อ ห้าสี่ จะใช้ความเป็นมวยเข่าฝีมือครบเครื่องดุดันปลายแข็งแกร่งเหลี่ยมเชิงดีเอาชนะไปได้ ส่วนคู่ที่สามออกชอบไปที่ชายทอนวออารุชานะ เลทเปิดไปที่น้ำเงินเป็นต่อ สิบเก้า จะใช้ความเป็นมวยซ้ายสูงยาวเข่าแหลมเตะซ้ายแต่ซ้ายปั้มตีแข็งแกร่งเอาชนะไปได้ ส่วนคู่เอกชอบที่ปาฏิหาริย์พอหลักบุญเลทเปิดไปที่น้ำเงินเป็นต่อ สิบเก้า จะใช้ความเก๋าเอาชนะบทเบียดบี้ไปได้ ฟันธง เฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ ขอบคุณพักยก ยี่สิบสี่ ผู้สนับสนุนรายการ ถ้าชอบคลิปวิจารณ์มวยของหนูอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe รอไว้เลยค่ะ เพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆ วันนี้หนูตื่นสายนิดนึงนะ หนูก็เลยมาแบบรัวๆๆๆเร็วๆๆๆเลยนะคะ แต่เรื่องทีเด็ดข้อมูลแน่นปึกค่ะ ไม่มั่ว
ไม่อยากจะคิดสงสาร ไม่อยากจะคิด สงสารเมื่อเห็นสาวจันทร์นั่งซึม มีแฟนแล้วเขาก็ลืมเขายืมประกายสาวจันเชยชมหมดสิ้นความสาวแล้วเขาก็ไปลอยลมสาวจันเขาควรตกต้องเขาเบื่อก็จ้องหนีไปไม่ลา เฮ้ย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 ท้องนับวันจะใหญ่ ให้เห็นเขาก็แห่งที่สั่ง นอนนั่งเจ้าก็มองหัวใจกะจังว่าไผกันลาสิคันละสารับเด่งคนเก่าสาวจันเอ้ยไอ้นี่บ่อยากเว้าอยากเว้า พอใจหรือยังสาวจัน